สว่างไสวสวยงาม เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งทางนั้นก่อนนะพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนาchannel เนาะวันนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวนาสิพาทุกคนเนาะมา เดอะมอลล์บางแคเอ้ยเดอะมอลล์ท่าพระเนาะถึงบ่าวนาได้นั่งรถไฟฟ้า BTS มาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาสิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งเนาะเนาะว่า บรรยากาศยามค่ำคืนของเดอะมอลล์เนาะ เป็นจังไดเนาะบ่าวนาต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่า บ่าวนาสิบ่ได้เข้าไป บ่าวนาสิบ่ได้เข้าไปในห้างเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาสิเบิ่งนะพี่น้องใกล้ๆเดินงามๆได้ เห็นบ่พี่น้องอยู่ใกล้ๆเนาะไปให้ไปกันเลยเนาะไป โอเคเลยเนาะตอนนี้บ่าวนาลงมาจาก รถไฟฟ้า BTS เนาะตลาดพลูเนาะ ปริชิมาเนาะกับมาลงรถไฟฟ้า BTS ตลาดพลูเนาะแล้วก็สามารถย่างมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวนาพามานะใกล้ๆนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวนาจะพาไปเบิ่งเนาะมันเป็นจะได้เนาะ เห็นบ่พี่น้องข้างหน้าบ่าวนาเห็นบ่ โอ้บรรยากาศสวยงามเลยเนาะเลี้ยวมาแต่ใกล้ๆแบบ เลี้ยวมาแต่ใกล้ๆแบบว่าสะดุดตาเลยพี่น้อง ไป เราจะพาทุกคนเนาะขึ้นไป ชมบรรยากาศเนาะมันจะเป็นจะได้เนาะ สวยงามไปเลยนะเนาะ อ๋อ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง บรรยากาศแบบ สวยงามนะเนาะ ตอนนี้เรายืนอยู่เดอะมอลล์ท่าพระนะเนาะ อ๋อ บรรยากาศสวยงามแม่งเลยนะพี่น้อง บนมันก็สิติดไฟเนาะ บอกเลยเดี๋ยวมันน่าจะบ่ค่อยย่างไปในห้างเนาะ สว่างไสวสวยงาม เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งทางนั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวสวยงามเลยพี่น้องเลย ทางนั้นไปข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราย่างสะพานมาเนาะหลังจากที่เราย่างมาทางนั้นเนาะ เราก็ย่างรอมาไปขึ้นสะพานนี่เนาะ อ๋อ สวยงามเลยนะเนาะตอนนี้ว่าน่าอยู่เดอะมอลล์ท่าพระเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปทางนั้นนะจริงๆแล้วต้องขามมันเป็นตลาดนะแม่เนาะเป็นตลาดเดินเล่นเนาะ ทางนั้นเด้อมาหน้าให้เบิ่งเด้อ ไอ้วังต้องขามเป็นตลาดเดินเล่นเนาะที่ว่าหน้าย่างขามมาเนาะ จริงๆแล้วบ่น่าเคยเฮ็ดคลิปแล้วบ่น่าเคยลงไปครั้งหนึงแล้วเนาะ บ่ได้ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ในช่องบ่น่าแหละ บรรยากาศคนกับภูมิผาหลายนะแม่เนาะ สวยงามอีหลีรอ ของน้ำว่าหน้าอยู่ที่บ่ได้เข้าห้างเนาะมาหน้ามาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ไปเดี๋ยวว่าหน้ายางไปพายางเลาะ <coughs> นี่คือ เดอะมอลล์ ท่าพระเนาะ บรรยากาศสวยงาม จริงแล้วบ่น่าก็เคยเข้าแหละห้างแต่ว่ามื้อนี้บ่น่าบ่ขอเข้าเนาะ เราสามารถลงไปได้เนาะ สามารถย่างลงไปได้เนาะแต่มื้อนี้บ่น่าบ่ลงได้ ขอย่างเลาะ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  ข้างหน้าเพิ่นก็จะสวยงามเนาะข้างในเนาะ เป็น ปีนี้เพิ่นจัดงานมาเลยพี่น้องเดอะมอลล์ท่าพระ เฮาย่างเฮาก็ย่างเข้าไปเลยสินะพี่น้อง เดี๋ยวมันนำมาให้เบิ่งบรรยากาศ ต้นคริสต์มาส แล้วก็ ว้าวทางไหนงามพี่น้องว้าวตัว สวยงามเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ปีนี้มันจัดได้สวยแห้งเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้เด้อเดี๋ยวมอท่าพระนี่ บรรยากาศรอบๆกับแบบ สุดๆเลยพี่น้องทางนั้นก็เป็น ต้นคริสต์มาสที่สูงเนาะ บ่น่าสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่า ต้นคริสต์มาสนะพี่น้อง ทุกเดอะมอลล์บ่หรือว่าจังได๋บ่น่าก็บ่ฮู้เนาะว่าจัดคือคล้ายๆกันเนาะว่าถึงว่าใส่ แบบก็แบบวัสดุคล้ายๆกันนะตอนนั้นมันนั่นไปเดอะมอลล์บางแคเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งคลิปเด้อ บ่น่าเคยเห็นเพิ่นก็ใส่ ต้นคริสต์มาสนะก็คล้ายๆไปซี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่น่าสิแบบว่า หรือบ่เนาะครับลองไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่น่าคิดว่าน่าสิใช้วัสดุคล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็คึกคื้นถึงจะเป็น วันธรรมดาเนาะ คือบ่น่าย่างเข้ามาข้างล่างเนี่ย ก็ ทุกคนเนาะสงสัยว่าเป็นหยังบ่าวนาคือว่าถ่ายแต่ตอนกลางคืนเนาะส่วนมากเนาะตอนกลางเว็นคือบ่ถ่ายแหน่เนาะ ก็คือบ่าวนาเลิกงานค่ำเนาะเนาะ เลิกงานค่ำเนาะ บ่าวนาก็เลยได้มาถ่ายค่ำเนาะแต่เมื่อใดบ่าวนาเลิกงานไวบ่าวนาก็ได้มาไวเนาะเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศเดอะมอลล์ท่าพระนะเนาะ บรรยากาศงามนะพี่น้องเพิ่นติดไฟตามต้นไม้เลยนะ บรรยากาศก็สวยงาม ทุกห้างเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เนาะเป็นการสิติดไฟ ประดับประดาอย่างสวยงามเนาะที่บ่าวนามันผ่านหลายห้างเนาะ เพิ่นก็สามารถเพิ่นก็มาติดไฟนะพี่น้องประดับประดาแบบมันสวยงามเนาะ สวยงามแฮงเนาะ พี่น้องเนาะบ่าวนาอีหยังไปเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณ ว้าวพี่น้อง นวดฟ้าจัดได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะสวยงามเลยเนาะ อ๋อ สว่างไสวเลยเนาะเนาะถ้าผู้ใดอยากมาคือว่าน่าบอกแหละสามารถ นั่งรถ นั่งรถ BTS เนาะมาลงที่ตลาดพลูเนาะเนาะ สถานีตลาดพลูแล้วก็สามารถย่างมาได้เนาะ สวยงามเลยพี่น้อง มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่แบบธรรมดาแล้วกับบุหรี่ไฟฟ้าเนาะเพิ่นห้ามสูบนะ เป็นแบบคล้ายๆฟองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคล้ายๆฟองน้ำว่าซึ่งว่า วัสดุที่เพิ่นใส่นะ ว้าว นี่ทางเข้าห้างเพิ่นสวยงาม สวยงามพระราม8โอ้ นี่เนาะพี่น้องเนาะป้ายเนาะเพิ่นน่าจะเป็น food trade เนาะ food trade น่าสิเป็นแบบว่าแบบขายของนะพี่น้อง ในวันที่ 9 ธันวาเนาะถึง 1 มกราเนาะ วันตั้งแต่ วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวประมาณวันอาทิตย์เนาะถ้ามันมีโอกาสวันน่าจะลองยางมาเนาะ น่าจะมีแบบว่า food truck ก็คือแบบว่าเป็นรถนะพี่น้องรถขายพวกอาหาร แบบรถขายพวกอาหารนะพี่น้องแถวนี้เนาะเดี๋ยววันหน้าก็สิลองยางมาหน่อยเนาะโอเคเนาะเดี๋ยววันหน้าสิพายางกลับไปนะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้ พาไปเบิ่งความสวยงาม ท่าพระท่าใหม่ท่าสนุก แบบบอกไว้เลยพี่น้องแบบสวยงามอลังการงานสร้างรีเดอะมอลล์ท่าพระปีนี้เพิ่นจัดเนาะ เต็มคาราเบลไปเลยนะพี่น้องเนาะ ไปได้เข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง บ่าวนาเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ จะได้ เฮ็ดคลิปเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาไปให้เบิ่งอีกรอบเนาะ ให้เบิ่งความสวยงามทางนี้ก็ได้ นี่ สวยงามบ่พี่น้องสุดยอดเลยเนาะ บรรยากาศคนก็พลุ่งพล่านเนาะยาม ตอนแลงๆค่ำๆนะพี่น้องเนาะ โอเคนะเดี๋ยวบ่าวนาสิ ทำการกลับไปได้บัดนี้ เดี๋ยวบ่าวนาให้เบิ่งสะพานลอยเนาะ ข้ามถนนของเดอะมอลล์ท่าพระเนาะ ว้าว บอกเลยน้องสวยงามอลังการงานสร้าง เพิ่นจัดเต็มคาราเบลเลยเมื่อกี้นี่ โคตรสวยสิบอกให้พุ่น พุ่นพุ่น โอเค เมื่อทีนี้แล้วความสวยประดับประดาไฟได้แบบ สุดๆเลย ตัวนี้ก็งามนะพี่น้องตอนนั้นเป็นถนน ยามไปใกล้ๆเป็นรถ ที่เห็นใกล้ๆเป็น รถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้อง จะเป็น เดอะมอลล์ร้อยสโตร์ เปิดใช้บริการทุกวัน หลังจากที่เราลงมาแต่ เดอะมอลล์ท่าพระเนาะสะพานเนาะพี่น้องเนาะ แต่บอกอยู่ใกล้ๆเขาย่างมาตามปุ๊บเราก็มาลงบัดนี้เนาะ แล้วเราก็ย่างไป BTS เนาะ ใกล้ๆนึงได้อพี่น้อง BTS ตลาดพลูเด้อพี่น้องเด้อ เอาสิไป BTS เนาะ เราสามารถย่างไป ตลาดพลูได้นะเนาะพอมาลงถึงนี้ไปทางเดอะมอลล์ท่าพระไปทางตลาดพลูเนาะ สบายสบายเนาะ ตอนนี้หัวหน้าก็อยู่ถึง BTS เนาะ หัวหน้าลืมบอกเลยพี่น้องเอ้ย หัวหน้าอยากออกว่า MRT ตลอดเลยเนาะ ร้อนแหละ แล้วหัวหน้าสิบอกวิธีการซื้อ ตัวเนาะในตู้เนาะ เดี๋ยวเราสิซื้อ เรากดไปนะเรากดปึ๊บนี่ไป15 บาทเนาะก็ยอดเขาไป แล้วก็สิตอนมาปึ้ง นี่ เอาไป ก็ต้องแตะ ก็ต้องรีบย่างเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ย่างมาปุ๊บมาเฮาก็ขึ้นมาได้เรือน แล้วแต่เด้อสถานีมันก็ การซื้อต่อซื้อตั๋วก็แบบเดียวกันนี่แหละถ้าเฮาบ่สะดวกในตู้ก็เฮาก็ไป ซื้อในเคาน์เตอร์ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากให้บ่าวนาสอนวิธีการขึ้นรถไฟ BTS เนาะก็แม่นมาเนาะเดี๋ยวบ่าวนาสิมาสอนเนาะแต่ว่ามื้อนี้เนาะ บ่าวนาก็สิไป สิกลับบ้านกับเฮาสองเนาะพี่น้องเนาะ มาปุ๊บ นี่ก็เฮาลงมาฮอดสถานีวุฒากาศนั่นแหละเนาะ รถไฟไปแล้ว ผมมีสองคันจอดเรียงกันเนาะพี่น้อง มาเสร็จปุ๊บ เราก็จอด สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวนาก็ได้ออกมาแต่ สถานี BTS แล้วเนาะบ่าวนาก็จะลืมว่าแต่ MRT ตลอดเลยเนาะ ร้อนเลยสงสัยเนาะ ตอนนี้บ่าวนาได้ออกมาจากสถานี BTS แล้วเนาะบ่าวนาก็สิกลับห้องกลับบ้านกลับช่องบ่าวนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมนะได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกำลังใจช่องบ่าวนา Channel เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเนาะ มีกำลังใจกันเข้ามาหลายๆเนาะบ่าวนาสิได้มีกำลังใจ แบบมีไฟเนาะเฮ็ดงานเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย